แนวบ่มีประโยชน์ไปเย้าอย่างนี้เนาะมักกินกันเนาะ เว้ยมันก็มาสาคักสาแน่ให้บัดเด โอ้ยเนาะจะสิกับพากันกินกันเนาะ เอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว้นข้าวน้ำซ้ำปลาก็ไม่อยากจะกินเฮ็ดไว้อากลากอีกลีกก็บ่กินหาซื้อกินแต่มาม่าซื้อมาม่าไทยก็บ่ว่าเด้ห่อละเจ็ดบาทแปดบาทก็ยังว่าแพงแล้วยังสิไปกินมาม่าเกาหลีเกาเหลืออีกโอ้ยปวดยังก็ได้โอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว้นจักสิจ่มอีหยังนักหนากินอีหยังก็ยากลำบากอันใดเฮามักเขาก็สิกินอันนั้นแล้วของบ่มักจักสิมาจ่มให้ผู้อื่นบ่แล้วแต่ของมักนะเฮาบ่เห็นจ่มสักอย่างจ่มได้จ่มดีอีหยังก็ได้กินอีหยังก็ยาก กินแล้วก็ฟ้าไปล้างถ้วยล้างซ้ำเนี่ยตั้งตัวโมเต็ดเม็ดเล่นโทรศัพท์กินได้แนวของบ่มีประโยชน์ไปเย้าอย่างสักอย่างนี่โอ้ยจะจ่มอีหยังนักหนาแม่ กินอีหยังก็ยากแท้ข่อยมักอันนี้ข่อยก็กินอันนี้แล้ว ไม่เฮ้ยไม่อยากกินเนาะมาม่าไทยเนาะมันบ่แซ่บมาม่าเกาหลีมันแซ่บมันเผ็ดจวดจัดจวดจัดจวดไม่ โอ๊ยบอกก่อนบอกแล้วเจ้ามาเฝ้าถ้วยข่อยแป๊บนึงด้วยข่อยไปเข้าห้องน้ำก่อนเฮ้ยยากเนาะ ฟังคนจ่มมันปวดท้องปวดใจซะบัดเนี่ยโอ้ยเนาะอย่ามายากกูนั่งเฝ้าหมูเฝ้าหมาให้อีกอยู่ตอนมึงอยากยกมามึงก็มาเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยเข้าห้องน้ำแต่ละเทียกูว่าไปนอนหลับแปดชั่วโมงก็บ่แล้วจักเทียเฮ้ยกูจะไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้ไปเดือดร้อนกูมานั่งเฝ้ามึงอีกเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว้นบ้านบ่มีอีหยังเนาะบ่เคยว่าจะซอยประหยัดก็ยี่ให้พ่อให้แม่พุ่นกินมาม่าห่อละสามสิบห้าบ่พอพูดฮอทดอกลูกสิ้นไก่โอ้ยแหงน้ำอัดโลกอัดลมอีกแต่ละมื้อแต่ละเว้นโอ้ยเข้าป่าแม่ไฟก็บ่กินจ้ามันเป็นอีหยังจ้ามันแสบตรงใดเนาะ โอ้ยหน้าตาก็บ่เป็นตาแสบให้จ้ามันแสบตรงใดของมันเนาะ สิมึงดูเป็นจังได โอ้ยกินแหมเป็นแนวนี้เนาะกินแหม
Wow.
ไม่มันจะแสบเท่าไหร่เลยเนาะเผ็ดกับเผ็ด โอ้ยมันเผ็ดสะใจคักเนาะบัดทีนี้ โอ้ยเผ็ดปานนี้มันก็พากันซื้อกินเนาะ ฮอทดอกนะ นี่บ่ฮอทดอกฮอทดอก คือหยังเนาะบัดนี้ เป็นกรอบๆกรุบๆเสียงก็มักกินกันเนาะ อุ้ยมันเผ็ดคักแท้แม่ก็เข้าห้องน้ำโดนคักเนาะบ่มาจักเที่ยบัดเนี่ย ไปเฮ็ดหยังก็บ่ไปเฮ็ดบัดเนี่ย นะเอาถ้วยมันอยู่นี่ล่ะ เออมันกินดีเนาะ เนาะ ไม่ได้หน่อยครับหน่อยแน่เนาะสามสิบห้าบาทกินไปพักสองคำเบิดละ เนาะ ไปเนาะ บ่เนาะบัดเนี่ยโอ้ยบ่เผ็ดเนาะบัดเนี่ยน้ำก็บ่เอามากินโอ้ยมีแต่น้ำอัดลม โอ้ยแนวบ่มีประโยชน์ไปเย้าอย่างนี้เนาะมากินอะไรเนาะ โอ้ยมันคือภาษาคักษาแน่บัดนี้ โอ้ยเนาะจะสิกับพากันกินกันเนาะ เอ๊บาดคอบาดใจเอ้ยสาคักษาเนี่ยเอ้ยเนาะอืมโอ้ยปวดคัก มันก็บ่ออกมาจะเทียหรอก โอ้ยโอ้ยไก่ก็มันติดคอหาเว้ย ไอ้ แซ่บบ่แม่ แซ่บอยู่แซ่บอยู่โอ้ยแม่เหรอบ่โอ้ยกูก็ซิมเบิ่งซื่อๆนี่แหละว่ามันแซ่บบ่แซ่บมันก็บ่เห็นจะแซ่บปานใดดอกมันเอามาควักใส่มากินกับลูกชิ้นเนี่ยซิมเบิ่งซื่อกูไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกูก่อน เฮ้ยบ่นั้นต้มได้ต้มดีแล้วซื้อมาหยังแซ่บก็แซ่บแซ่บก็บ่แซ่บโอ้ยกินของข่อยเบิดปวดพวกแม่แซ่บเฮ้ย